ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนสวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้ ก็ พามา อู่ช่างบอยครับนี่ครับรูปหล่อช่างบอยรูปหล่อช่างบอยไปนาฮะนี่ครับเชื่อเสื่อมเอียถู เราวันนี้ ได้ตัวมาแล้วครับบุ้งกี ฉะเชิงเทราครับ ผมก็ได้ ซื้อมาแล้วฮะซื้อตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วครับพอดียังไม่มีเวลาก็พอดีวันนี้ พอดีซื้อแล้วฝากอาจารย์วอนไว้เนาะอาจารย์วอนก็เอา บุ้งกี <laughs> รบกวนอาจารย์วอนบุ้งกีมาส่ง ผมไม่มีเวลาครับพอดีผมอยู่สาย5กลับมืดทุกวันนะฮะนี่เอารถส่งไฟอยู่ แต่พาพี่ๆเพื่อน FC ทุกท่านมาดู บุ้งกีผมครับ ยังไงเข้ามาดูก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็พามาดู บุ้งกีฉะเชิงเทราครับอูอารุณครับอารุณการช่างฉะเชิงเทรา ก็ตอนนี้มันใส่รถผมไม่ได้ครับเพราะว่าสลัก มันเป็น65มิลครับ คือบุ้งกีตรงนี้ใส่อยู่ในโกเบโก้ โกเบโก้ตัว YY05 เนาะตัวตูดสั้น นะ
แก้มมันจะกว้างกว่า
เท่าไหร่ไอ้นี่เท่าไหร่ช่องบูมเท่าไหร่เนี่ย
250
ไม่ช่องบูมเท่าไหร่
ได้25อ่ะ
25อ๋อ 26 25ครึ่งใส่ได้พอดีเลย
26 ไม่ได้
ได้
อันนู้นน่ะมัน23
อันไหน
นู่นน่ะที่คอที่นอนอยู่อ่ะ ผมวัดแล้ว คอมัน23อันนี้25
23ได้ไงบูธไม่มี
26 ปีกอันนู้นมีปีกป่ะ
มีดิ
อ๋อเออพอดี
26
26ใช่ใช่26
25ครึ่ง26ก็แหละใส่ได้ นี่ครับก็ตอนนี้ซื้อมันมือสองมานะครับก็ซื้อมา 25,000 นะฮะ
สวยครับ
นะดูสภาพนะฮะว่าใบมีดไม่มีก่อนเนาะ
รอยย้ำยังอยู่เลยเนี่ยเหยียบเหยียบเหยียบเพราะว่าเวลาดัดโค้งเขาจะเหยียบ
นี่ฮะ เนี่ยใบมีด ดูใบมีดไม่มีก่อนเนี่ยสีเหลืองอยู่นะครับ สีเหลืองอยู่เนาะนี่สีเหลืองอยู่ ก็คือการใช้งานยังน้อยมากนะฮะน้อยมาก ก็พอดีเจ้าของเก่าเขาต่อให้มันสั้นคือปากตัวล่างเนี่ย วัดดิไม่60ป่ะ นี่ฮะเดี๋ยวให้ FC ดูเลยครับ ปากล่างเท่าไหร่ นี่ทางวัดเลยครับ
1.70 เมตร 60
ฮะ ไม่65ป่ะ
ใช่เมตร 65
โอ้โหปากล่างไม่65ครับปีกบน เอาตรงเนี้ยเอาเสมอค่ะเอาปีกบนเลยปีกบนสุดเลยก็ได้ นี่นะครับปากล่างเมตร65นะครับปากล่างเมตร65นะครับเดี๋ยวปีกบนสุดเลยนะ ปีกบนสุดเท่าไหร่
2 เมตร 70
2 เมตร 70เท่าไหร่
เอ้ย2 เมตร 85
2 เมตร 85ครับพี่เพื่อน
เขาเปล่า
ปากบนนี่2 เมตร 85นี่คือขึ้นรถเทรลเลอร์ล้นแน่ๆครับ ล้นหน่อยครับล้นข้างละ10 เซน ก็เลยว่า เจ้าของเก่าเขาก็เลยตัดสินใจว่า ต่อใหม่ครับต่อเป็นตัวนี้เป็นปากล่างเนี่ยเป็นเมตร40เขาหดเข้ามาครับเป็น40แต่ทรงเหมือนเดิม ถามว่าบุ้งกี่รุ่งอรุณหรือบุ้งกี่ฉะเชิงเทรามันดีกว่าทรงที่ผมใช้ หรือว่าทรงแถวแถวเนี้ยแถวบ้านเรานะเขาเรียกทรงสุพรรณ อะไรเงี้ยคือหลายๆทรงอ่ะ คือมันดีกว่าตรงไหนมันก็อธิบายไม่ถูกนะฮะแต่ทรงฉะเชิงเทราเนี่ยข้อดีของเขาคือหนึ่งก็คือว่า slope มันได้ครับเนี่ย slope ปีกข้างนี้ครับปีกข้างนี่มันได้คือว่าเราสามารถ slope ได้ทุกท่านะครับ เนี่ยครับอยู่ท่าเนี้ยเราสามารถเช็ด slope ท่านี้ได้เลย นี่ฮะทรงเขาได้ครับจะขุดลงขุดร่องเนี่ยอย่างนี้ผมขุดร่องเนี่ยผมขุดสบายเลยครับผมเฉาะร่องมาปุ๊บแล้วผมก็ ชักไส้ก็จะง่ายกว่าเมื่อกี้เก่าเมื่อกี้เก่าทรงมันจะตั้งอย่างนี้เนาะ ปีกมันจะตั้งนี้มันทำอะไรไม่ได้แต่นี่ปีกนอนมันได้เลยครับทรงมันได้ แล้วก็น่าจะกว้าง แต่ข้อเสียคือว่าถ้าเกิดเราตักดิน ก็เรียกว่าดินมันหมาดแห้งๆเนี่ย มันจะติดนะฮะเพราะว่าท้องตัวนี้มันลึกไปนิดนึง แต่ถ้าเกิดทรงแถว ที่ผมอยู่เนาะแถวจังหวัดนนท์เนี่ยเขาเรียกทรงสุพรรณเนาะทรงสุพรรณน่ะปากมันจะผายกว่าแต่ตรงเนี้ยมันจะยาวกว่ามันประมาณนี้มันจะยาวมาประมาณนี้มันทำเวลาตักดินเนี่ยเวลาดินติดเราสามารถเฉาะเอาดินออกได้เปียกๆแห้งแต่เงี้ยถ้าเกิดเปียกๆแห้งมันจะติดนะฮะติดตรงท้องตรงเนี้ย มันดีอย่างเสียอย่างคนละอย่างดีคนละอย่างครับนะฮะแต่ว่า คนที่ระดับเซียนๆเขาใช้กันก็ที่เราไลฟ์ที่เราเห็นไลฟ์สดเนาะ เขาก็ใช้กัน หลายๆ ปรมาจารย์หลายๆท่านเขาก็ใช้กันอยู่ นะฮะก็คือว่าเราไม่ว่ากันว่าอันไหนดีกว่ากัน แต่ถามว่าถ้าเกิดไม่ดีแล้วผมจะซื้อทำไม <laughs> คือมันต้องดีครับแต่ดีอย่างเสียอย่างนะฮะมันดีคนละอย่างแต่อันเนี้ยคือดีนึงว่าการดึงการแต่ง slope เนี่ยมันได้เลย อย่างที่ผมบอกว่า slope ซ้าย slope ขวานี่มันได้หมดทรงนี้ได้หมดเลย ไม่งั้นผมก็คงไม่ลงทุนซื้อนะฮะไม่ใช่ถูกๆนะฮะ25,000เนี่ยมือสองนะครับถ้าเกิดตอนนี้เหล็กแพงต่อใหม่35,000นะฮะก็ผมก็ถูกไป10,000แต่ผมจะต้องทำการ อัดบูทออก อัดบูท65ออกแล้วก็เปลี่ยนบูทเป็น60นะฮะ แล้วเมื่อกี้ลูกเก่าผมก็จะเอามารีวิวใหม่เนาะเมื่อกี้ลูกเก่าที่ผมใช้อยู่จะมารีวิวใหม่ แล้วก็จะตัดให้มันเป็นสี่เหลี่ยมเลย จะตัดให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยตัดสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลยปั๊บอย่างนี้เลยเพื่อว่าจะว่าคู่กระบะ10 ล้อได้แต่ตรงเนี้ย จะเอาไว้งานเป็นงานประมาณประเภทโคกหนองนา ลูกนี้คือจะไปประมาณเพศโคกหนองนานะฮะก็คือว่ามันจะ slope มันได้ พี่ดูก็แล้วกันว่าทรงมันได้ไหม แล้วก็ฟังผมพูดไปด้วยเนาะยังไงก็ ฟังผมพูดไปด้วยจะได้ไม่ไอ้นี่ พี่เพื่อนจะได้ไม่ <laughs> เข้าใจเนาะว่าสิ่งที่ผมพูดมันคืออะไรนะฮะ เราเดี๋ยวก็มาทำคลิปบอกกันนะฮะว่าวันนี้เอามุ้งกี่มาทำอู่ช่างบอยปลายนา นี่ฮะก็ทำไปหลายหมื่นแล้วครับคนนี้ ต่ออาร์มต่ออะไรก็ต่อให้นี่ครับเดี๋ยวเอามุ้งกี่ลูกเก่ามารีวิวด้วยแต่นี้มาทำบูธก่อนฮะอัดบูธเสร็จก็จะเอาไปใช้ อาจจะต้องพ่นสีด้วย เดี๋ยวให้ช่างบอลพ่นสีให้รองพื้น
เครื่องกาทิ้งไปแล้ว
อ่ะเอ้ย
เครื่องกาทิ้งแกเสร็จบุ
ซื้อกาวใหม่ไปเลย
งก็เครื่องกาทิ้งเลย
นี่ฮะ สภาพก็จะให้เพื่อนๆดูสภาพนะครับ ว่าสภาพมันโอเคมันสวยไหม กับเมมติชมมาได้ครับสำหรับ FC ทุกท่าน นะฮะสีเหลืองอยู่นะฮะ สีเหลืองอยู่เลยเห็นไหม คือแล้วใบตรงนี้ไม่มีก่อนเลย ขอบเนี่ยไม่มีก่อนเลย นะฮะ นี่ฮะก็คือนี่ก็คืออู่อรุณฉะเชิงเทราเนาะ ข้ามแม่น้ำบางปะกงไปปุ๊บอยู่ซ้ายมือนะฮะอู่อรุณ นะฮะอันนี้ครับคือทรงฉะเชิงเทรา คืออยากได้มานานแล้วครับไม่ใช่อยากได้อะไรอยากได้ที่อยากได้คือว่า อยากได้ปีกที่มันนอนอย่างเงี้ยครับอยากได้ปีกครับปีกข้างนี่ นอนแล้วก็ปีกข้างนี่แล้วก็คือท้องเนี่ย จะให้เชื่อมดูท้องมาเสมอครับ เนี่ยครับท้องมาเสมอแล้วก็เชื่อมเหล็กสางข้างหลังด้วย เวลาเราดึงเข้ามาเงี้ยฟับฟับยืดเข้ายืดออกเงี้ย มันจะเนียนกริบเลย มันกรีดเสมอกริบเลยเนี่ยคือว่าข้อดีของชงสางเซา แต่ถามว่าข้อเสียคือถ้าเกิดตัก ดินเปียกดินแห้งผสมกันเนี่ยมันจะติดตรงนี้ครับติดท้องเนี่ยมันจะติดตรงนี้เต็มเลย มันจะติดตรงนี้เต็มเลย คือตอนนี้ผมไปลุยยุทธยาวด้วยการเสโมก็ใช้บุ้งกี่ลูกนี้นะครับเสโมก็มีแบบนี้ลูกหนึ่งก็คือต่อมาทรงเดียวกันเลย เสโมต้องใช้นี่ครับใช้ขั้วแคะดินออกฮะ
นี่ไม่ต้องกลัว
ติด
ผมเดี๋ยวผมแก้ให้รับรองดินไม่ติด
แก้ไง
โห
ให้ผายออก
เดี๋ยว ไม่ ผ่ายไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ทรงเขา
เราทำไง
เดี๋ยวผมทำเหล็กไว้ให้รุ่นหนึ่งเอาไว้แคะ เวลาไปไหนก็หิ้วเหล็กไปด้วย
<laughs> ดู เขาพูดดูเขาพูด
เอาก็รถผมก็ทำไว้รุ่นหนึ่งอยู่เร็วเนี่ยเอา
เสียเซลล์หมดเมื่อกี้ปาดพกไอ้นี่พกเหล็กแคะ
เอา บางทีผมก็พกเหล็กนำ
เนี่ยครับเมื่อคือฉางเซาข้อเสียคือว่าถ้าเกิดเราตักที่เปียกแห้งเราต้องมีไม้แคะนะครับไม่งั้นมันติดนะฮะ
ไม้เดี๋ยวก็หักเอาเหล็กไปเลย
เนี่ยมันติดเนี่ยฮะอันนี้แต่ทรงสวยนะครับพี่เพื่อน ทรงไม่ขี้เหร่ครับก็คือว่าไม่ใช่ไม่ขี้เหร่คือบุ้งกี่อะสภาพดีมากครับ ไม่มีผุก่อนเนาะเดี๋ยวผมก็จะเอาลูกนั้นมารีวิว ลูกนั้นก็ต้องขอขอบคุณ เสียไพลินด้วยพอดีไม่ได้ใช้ก็เลยให้ผมมาใช้อันนี้เป็นของผม 100% เลยครับลูกนี้ คือบอกตรงว่ายืมไม่ได้นะครับบุ้งกี่พวกนี้คือบอกตรงว่าถ้าเกิดไม่ซีกันจริงๆเราก็จะไม่ให้กันยืมนะเพราะว่าการที่ยืมไปเนี่ยถ้าเกิดตรงเนี้ยเราไปตักเนี่ย ถ้าเกิดเราให้คนอื่นยืมไปเราไปตักแล้วใบมีดเราบิ่นเนี่ยฮะใบมีดบิ่นหรือว่ามีดก่อนเนี่ย เวลาไปพี่ไปเพื่อนไปขูดพื้นขูดอะไรเนี่ยมันจะไม่สวยนะครับนึกภาพไหมฮะมันจะไม่เหมือนกี่ฟันเนาะกี่แบบนี้ มันจะไม่สวยถ้าเกิดเนี่ยปีกบินหรือว่าใบมีดบินเนี่ยเราก็ต้องมาตัดปีกใบมีดเปลี่ยนอะไรถ้าเกิดช่างที่ไม่ชำนาญการในการติดตั้งใบมีดเนี่ย ผมบอกเลยว่าการขุดก็จะตื้อนะครับ มันก็ขุดต้านด้วยเนี่ยครับมันหลากหลายบุ้งกี่ป่านี่มัน ค่อนข้างละเอียดนะ ค่อนข้างละเอียดเพราะฉะนั้นคือว่าผมบอกตรงว่าไม่ซื้อจริงไม่ให้ยืมแน่นอนครับ ไม่ให้ยืมครับก็คือว่า มันคือหัวใจของเราเลยครับเพราะว่าโคมัสุเนี่ยเป็นรถที่อาร์มช้า ถ้าเกิดใช้บุ้งกี่ฟันทำงานจะช้ามากแต่ถ้าเกิดเรามีบุ้งกี่ปาดไปช่วยเนี่ยมันจะช่วยงานให้เราได้เยอะเร็วขึ้นเยอะครับ โอเคครับพี่เพื่อนวันนี้ก็อธิบาย ความในใจของผมเนาะ กับการใช้บุ้งกี่ปาด นะฮะก็คือความใจลึกนะฮะอธิบายให้พี่ฟังว่าทำไมเหตุผลที่ผมว่า ส่วนใหญ่ทำไมบุญส่งแมคโครถึงต้องชอบใช้บุ้งกี่ปาดเลนในการทำงานมาก ทำไมไม่ค่อยใช้บุ้งกี่ฟันนี่ครับก็คือความในใจลึกๆนะครับ ก็มาถ่ายให้พี่เพื่อนดูเนาะวันนี้อู่ช่างบอยไปนะ ก็พอเป็นสาระเนาะ ยังไงพี่เพื่อนก็ถูกใจยังไงก็ เม้มมาได้ครับพูดคุยกัน โอเคนะครับพี่เพื่อน วันนี้ผมต้อง ลาด้วยช่างบอยไปนาครับนี่ฮะถังน้ำมันทำได้ครับที่นี่ แต่ช่างอินดี้หน่อยครับค่อนข้างจะนานโอเคครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ